สวัสดีครับ กลับมาพบกับครูเกล้าอีกครั้งนะครับ ในครั้งที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับสูตรโครงสร้างแบบลูอิสไป ในครั้งนี้เราจะมาต่อกันกับสูตรโครงสร้างแบบย่อแล้วก็สูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย จากสูตรโครงสร้างแบบลูอิสที่เราได้เรียนไปในครั้งที่แล้วเราจะพบว่าสูตรโครงสร้างชนิดนี้เนี่ยค่อนข้างละเอียดครับทำให้เมื่อเวลาเขียนจึงต้องใช้เวลานานและก็ไม่สะดวกกับการใช้งาน ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องมีโครงสร้างในรูปแบบอื่นเพื่อย่นระยะเวลาในการเขียนลงครับ สำหรับสูตรโครงสร้างแรกที่ครูก้าวจะสอนก็คือสูตรโครงสร้างแบบย่อครับ โดยสูตรโครงสร้างนี้จะเป็นการลดรูปไฮโดรเจนของสูตรโครงสร้างแบบลูอิสครับ โดยสูตรโครงสร้างแบบย่อเนี่ยจะเป็นการรวบ ไฮโดรเจน ที่เกาะกับคาร์บอนทั้งหมด โดยเราจะเขียนในลักษณะที่เป็นอย่างกรณีของสารตัวนี้นะ C เกาะกันทั้งหมดกี่ตัว 4 ตัว โดย C ตัวแรกเกาะกับไฮโดรเจนทั้งหมดกี่ตัว 3 ตัว เพราะฉะนั้นเราจะลดรูปเหลือเป็น CH3 นะครับ โดยเราจะลดรูปที่เป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมดนะ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนติดต่อกันเลย โดยคาร์บอนตัวที่ 2 จะเป็น C ที่ต่อกับ H กี่ตัว 2 ตัวใช่ไหม คาร์บอนตัวที่ 3 ก็จะเป็น CH2 เช่นเดียวกัน แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น CH3 นะครับ โดยสูตรโครงสร้างแบบย่อเนี่ยเป็นการลดรูปของสูตรโครงสร้างแบบลูอิสให้เขียนได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่พอลดรูปได้บ้างก็จะทำนะ อย่างเช่นใน กรณีของสารตัวนี้จะเขียนได้เป็น CH3 โดยที่เป็น CH2 ต่อกัน 2 ครั้งนะครับ แล้วก็จะเป็น CH3 แบบนี้ก็เขียนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เรามาดูตัวถัดไปกัน จะเห็นได้ว่ามันมีพันธะคู่ใช่ไหม เมื่อกี้ครูก้าวบอกว่าอะไร เราจะลดรูปเฉพาะพันธะเดี่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราลดรูปพันธะคู่ด้วยเราจะไม่รู้ว่าอะตอมของธาตุคาร์บอนนั้นน่ะสร้างพันธะ กันด้วยพันธะอะไรนะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ค่อยลดรูปพันธะคู่ของคาร์บอนเท่าไหร่นะครับ ในกรณีของสารตัวนี้เราจะสามารถเขียนได้เป็น C ต่อกับ H กี่ตัว 2 ตัวนะ แล้วก็สร้างพันธะคู่กับ C ที่ต่อกับ H กี่ตัว 1 ตัว แล้วก็ต่อกับ C ที่ต่อกับ H 3 ตัวนะครับ ตัวถัดไปก็เช่นเดียวกันนะ C ที่ต่อกับ H กี่ตัว 1 ตัว สร้างพันธะ 3 กับ C ที่ไม่มี H ไม่มี H ก็ไม่ต้องเขียนนะ แล้วก็ตามด้วย CH3 เป็นไงบ้าง นี่ ในบางครั้งนักเรียนอาจจะเห็นการสลับนิดนึงนะ ระหว่าง H กับ C ตัวแรก นักเรียนอาจจะเห็นเป็นอย่างนี้ก็ได้ เพื่อเราจะได้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าคาร์บอนสร้างพันธะกันเองนะครับ โอเค นะ อ่ะ ตัวถัดไป เช่นเดียวกัน ถ้ามันมีอะตอมของธาตุอื่นมาเกี่ยวข้องก็จะเขียนในลักษณะเดียวกัน แล้วเราก็จะ ลดรูปของอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวด้วยนะครับ ในกรณี C ต่อกับ H 3 ตัว C ต่อกับ H 2 ตัว แล้วก็ O H เป็นไง สะดวกขึ้นไหมเมื่อเทียบกับสูตรโครงสร้างแบบลูอิส สะดวกขึ้นเนาะ โอเค อ่ะ ตัวนี้ สำหรับกรณีที่เป็นนักเรียนลองสังเกตที่คาร์บอน สร้างพันธะคู่กับออกซิเจน ในกรณีนี้ลดรูปได้นะครับ เพราะในความเป็นจริงแล้วเราสามารถพิจารณา ได้ด้วยว่าคาร์บอนตัวนี้ครบออกเตตหรือไม่นะครับ ในกรณีนี้เขียนเป็นอย่างนี้ได้ CH3 CO แล้วก็ CH3 โอเคไหม พอได้นะ บางครั้งนักเรียนอาจจะเห็นการลดรูปอีกรูปแบบหนึ่งเลย จะเห็นได้ว่า C double bond O เป็นไง ต่อกับ CH3 2 หมู่ เขาอาจจะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะ CH3 2 อันต่อกับ CO โอเคไหม อีกตัวหนึ่ง CH3 CH2 CH อ้าว ครูครับ ถ้ามันมีกิ่งเราจะทำยังไง ทำได้ในลักษณะเดียวกันนะ สามารถต่อกิ่งได้เป็น CH3 อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ตามด้วย เป็นไงครบไหม ครบนะ หรือนักเรียนจะเอากิ่งลงมาไว้บรรทัดเดียวกันกับโซ่ที่เป็นสายยาวก็ได้นะ อย่างเช่น CH3 CH2 CH แล้วเราจะทำยังไงดี เราก็แค่ใส่วงเล็บไปแค่นั้นเอง ถ้านักเรียนเขียน CH3 นักเรียนจะงง อ่ะ ดูสิ เป็นไง งงไหม งงนะ เพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันการงงเป็นไง ใส่วงเล็บให้นิดนึงให้รู้ว่า อ๋อ มันมีกลุ่มของ CH3 เกาะอยู่กับคาร์บอนตัวนี้นะครับ จากนั้นก็ค่อยเขียนคาร์บอนที่อยู่ในสายโซ่ ถัดไป โอเคไหมครับ เรียบร้อย คราวนี้ที่เป็นวงล่ะ เราจะลดรูปให้อยู่ในบรรทัดเดียวกันได้ยังไง ในความเป็นจริงแล้วถ้าเป็นวงไม่จำเป็นจะต้องลดรูปให้อยู่บรรทัดเดียวกันนะครับ เพราะว่าเราจะไม่รู้แล้วแหละว่าการจับของอะตอมคาร์บอนเนี่ยจับกันอย่างไร เพราะฉะนั้นโดยมากแล้วก็จะเป็นการลดรูปแค่เฉพาะอะตอมนั้นแค่นั้นเองนะ อย่างเช่นในกรณีนี้เป็นไง C นักเรียนสังเกต CH ตัวแรกนะครับ นักเรียนสามารถเขียนลักษณะนี้ก็ได้นะ โอเคไหม แต่บางครั้งเนี่ยการเขียนในวงค่อนข้าง เขียนได้ยากพอสมควร เพราะฉะนั้นบางครั้งนักเรียนอาจจะเห็นว่าเขาเขียนไฮโดรเจนถัดออกไปนะครับ H อยู่กับ C ข้างนอกสร้างพันธะคู่นะครับ ต่อกันด้วย CH แล้วก็ C อาจจะเห็นเป็นอย่างนี้ก็ได้นะโอเค ส่วนกิ่งเป็นไงกิ่ง เลื่อนมานิดนึง ก็จะคล้ายๆกันนะครับข้อควรระวังนิดนึงนะ โดยส่วนใหญ่แล้วการขีดเส้นพันธะจะขีดไปที่อะตอมที่สร้างพันธะกัน เพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นเขียนในลักษณะนี้นะ โอเคไหม เราจะต้องให้เส้นพันธะของคาร์บอนเจอกับคาร์บอน ถึงจะถูกต้องอย่างนี้นะครับ โอเค เป็นไง จะเห็นได้ว่าสูตรโครงสร้างแบบย่อนั้น เขียนได้รวดเร็วกว่าสูตรโครงสร้างแบบลูอิสใช่ไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีสูตรโครงสร้างอีกแบบหนึ่งที่เขียนได้ไวกว่านะครับ ก็คือสูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะ โดยสูตรโครงสร้างลักษณะนี้เนี่ย จะแทนได้ด้วยเส้นและมุมนะครับโดยนักเรียนฟังดีๆนะโดยทุก มุมและทุกปลาย จะแทนคาร์บอน แต่ละอะตอมเลยนะครับแล้วเราจะละไฮโดรเจนไว้นะครับอย่างเช่นตัวแรกนะ มีคาร์บอนทั้งหมดกี่อันเอ่ย1 2 3 4มีทั้งหมด4อะตอมนะครับเราสามารถเขียนสูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะได้เป็น ปึ๊บ1 2 3แล้วก็4จะเห็นได้ว่าทุก ทุกปลาย ทุกทุกมุมจะแทนด้วยคาร์บอน นะครับ โดยอย่าลืมนะ เราจะละไฮโดรเจนไว้เพราะฉะนั้นจำนวนไฮโดรเจนของทุกมุมทุกปลายจะต้องทำให้คาร์บอนนั้นครบออกเตตให้ได้นะครับซึ่งถ้านักเรียนลองเขียนย้อนกลับมา ทุกทุกมุมทุกๆปลายคือคาร์บอนอ่ะ โอเค ตัวแรกนะ ตัวที่2ตัวที่3แล้วก็ตัวที่4คาร์บอน เนื่องจากมี1พันธะกับคาร์บอนเพราะฉะนั้นไฮโดรเจนมีทั้งหมดกี่ตัว3ตัวใช่ไหม โอเคเปล่า ตัวที่2เป็นไงมีอยู่แล้ว2พันธะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีไฮโดรเจนทั้งหมด2อะตอม ตัวที่3เช่นเดียวกัน ส่วนตัวสุดท้ายมีอยู่แล้ว1พันธะเพราะฉะนั้นไฮโดรเจนจะมีทั้งหมด3อะตอมนะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องสามารถเขียนสูตรโครงสร้างทั้งแบบเส้นพันธะ กลับไปเป็นสูตรแบบย่อได้ด้วยนะครับ โอเคอ่ะเรามาต่อกันสูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะตัวที่2อ่ะ ทุกมุมทุกๆปลาย โอเค โดยคาร์บอนตัวแรกสร้างพันธะคู่กับพันธะตัวที่2ไปกับคาร์บอนตัวที่2และคาร์บอนตัวที่2สร้างพันธะเดี่ยวกับตัวที่3จบแล้ว นะครับสารตัวที่3เป็นไง พันธะ3 1 2 3คาร์บอนตัวที่1กับคาร์บอนตัวที่2คาร์บอนตัวที่1 2แล้วก็3อ่ะ เพราะฉะนั้น นี่คาร์บอนตัวที่1นี่คาร์บอนตัวที่2เพราะฉะนั้นตัวที่3เป็นไง เป็นอย่างนี้ไหม ไม่นะนักเรียนจำได้ไหมพันธะ3ของคาร์บอนคาร์บอนจะต้องเป็นเส้นตรงเพราะฉะนั้นการเขียนที่ถูกต้อง ตัวที่3จะต่อมาเป็นเส้นตรงอย่างนี้ โอเคไหม เพราะฉะนั้นอาจจะเขียนอย่างนี้ก็ได้1 2 3แล้วก็ปึ๊บจบ โอเคไหมครับ ตัวที่4จะเห็นได้ว่ามีออกซิเจนเป็นองค์ประกอบอ้าวแล้วจะเขียนยังไงทุกๆมุมทุกๆปลายแทนคาร์บอนเท่านั้นนะนักเรียนเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ที่มีออกซิเจนเราจะจำเป็นจะต้องเขียนที่มุมหรือปลายแทนด้วยออกซิเจนนั่นเองนะครับโดยที่เราจะไม่ลดรูปนะของไฮโดรเจนนะสำหรับถ้ามีอะตอมของธาตุอื่นเพราะฉะนั้นเราจะต้องเขียนไฮโดรเจนของ ที่เกาะกับอะตอมของออกซิเจนให้ครบนะครับ มุมปลายคาร์บอน 1 2 แล้วก็ 3 โอเคไหมอย่าลืมเขียนไฮโดรเจน โอเค สารตัวต่อไป ทุกมุมทุกปลาย แทนคาร์บอนเพราะฉะนั้นมีทั้งหมด1 2 3มีทั้งหมด3อะตอมคาร์บอน ปึ๊บปึ๊บครบแล้วนะครับมีการต่อกับออกซิเจนด้วยพันธะคู่ก็จะเขียน อย่างนี้ โอเคไหม ง่ายเนาะ โอเคตัวถัดไปเป็นไง มีกี่อะตอมคาร์บอน ในสายโซ่ยาว1 2มองไม่เห็น1 2 3 4 5 6ตามทริคครูนะจุดคือ1ขึ้นคือ2 3 4 5 6โอเคไหมครับ มีกิ่งก่ออยู่บนคาร์บอนอะตอมที่3นะครับ1 2 3เนาะเราจะเขียนอย่างนี้ไหม ไม่นะไม่นะ ตามหลักแล้ว การเขียนในลักษณะของ สูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะ เราจะพยายามให้คาร์บอนเลียนแบบ เตตราฮีดรัลมากที่สุดนะครับโดย ในกรณีนี้เราจะ เขียนในลักษณะนี้ โอเคไหม ต่อไปที่มุมของคาร์บอนตัวที่3นะครับ และตัวสุดท้ายเป็นไง ตัวนี้ง่ายเลยหกเหลี่ยมถูกไหม1 2 3 4 5 6โดยมีพันธะคู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็มีการต่อของกิ่ง CH3 ไปที่คาร์บอน ที่อยู่ที่มุมนะครับ ตรงนี้ เรียบร้อย เป็นไงสำหรับสูตรโครงสร้างแบบ เส้นพันธะ ง่ายไหม ง่ายนะ ใช้เวลา ไวกว่าทั้งสูตรโครงสร้างแบบลูอิสแล้วก็สูตรโครงสร้างแบบย่อเลยนะครับ ซึ่งนอกจากสูตรโครงสร้างแล้วก็สูตรโมเลกุลที่ครูก้าวได้สอนไปเมื่อสักครู่นะครับในปัจจุบันก็ยังมี แบบจำลองของโมเลกุลที่ให้นักเรียนได้ลองศึกษาเพิ่มเติมกันอีกนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยจากสูตรโครงสร้างนักเรียนลองสังเกตนะอันนี้เป็นของโมเลกุล CH4 นะครับจะเห็นได้ว่าพันธะระหว่าง CH ภายในโมเลกุลจะเป็น 90 องศานะในการเขียนแบบ สูตรโครงสร้างแบบลูอิสแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคาร์บอนนะ จะมีโครงสร้างหรือ รูปของโมเลกุลเป็นลักษณะของเตตราฮีดรัลโดยแต่ละพันธะทำมุมกันอยู่ 109.5 องศานะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของ C2H6 นะครับ จะเป็นอย่างนี้ ตัวถัดไป CH3 CH2 CH3 หรือ C3H8 ของเรานั่นเอง นะครับจะเห็นได้ว่า ทุกอะตอมคาร์บอนเนี่ยจะมี shape เป็นอะไรเตตราฮีดรัลทั้งสิ้นนะครับโอเค ตัวนี้จะเห็นได้ว่าตัวนี้ อะตอมของคาร์บอนนี้นะในสูตร กับอะตอมคาร์บอนตัวนี้เป็นไง จะเห็นได้ว่าไฮโดรเจนเป็นไงซ่อนอยู่ด้านหลังนะตรงนี้ไม่ได้หายไปไหนนะครับ โอเค สำหรับพันธะคู่กันบ้าง พันธะคู่เป็นไงอย่างที่ครูก้าวบอกเป็นไงมุมคือ120องศาใช่ไหม นี่แหละทำไมเราถึงแสดงอย่างนี้ ครับ นี่ไง C ที่สร้างพันธะ3กัน C2H2 นะครับจะเห็นได้ว่าเป็นไง ในส่วนของคาร์บอนตรงนี้จะเป็นเส้นตรงทั้งหมดเลยนะครับ โอเคอันนี้โครงสร้างของ C6H6 เป็นไง พันธะคู่นะ เป็นไง120องศาใช่ไหม นี่จะเห็นได้ว่าอย่าลืมนะพันธะคู่เป็น120องศานะ โอเค มาดูของสารประกอบอินทรีย์ที่มีธาตุอื่นเป็นองค์ประกอบบ้าง ในกรณีนี้นะ ออกซิเจนแทนด้วย ลูกปัดสีแดงนะครับ ส่วนไนโตรเจนแทนด้วยลูกปัดสี ฟ้านั่นเอง เพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจในบทเรียนนี้มากขึ้น เดี๋ยวเราลองมาทำแบบฝึกหัดกันครับ สำหรับข้อนี้นะครับ ครูก้าวอยากให้นักเรียนลองพิจารณาสูตรโครงสร้างลูอิส สูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะ แล้วก็สูตรโครงสร้างแบบย่อที่กำหนดให้นะ จากนั้นเติมตารางให้สมบูรณ์ครับ เหมือนเดิมเลยครับ ครูก้าวจะเฉลยค่อนข้างเร็วมาก เพราะฉะนั้นครูก้าวอยากให้นักเรียนลองหยุดคลิปไว้ก่อน แล้วลองทำดูนะครับ จากนั้นค่อยเล่นคลิปต่อเพื่อดูเฉลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เสร็จหรือยัง ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ทำถูกทุกข้อหรือเปล่า สำหรับนักเรียนที่ทำข้อไหนไม่ถูกนะครับ ครูก้าวแนะนำให้ลองกลับไปทบทวนหรือลองทำใหม่ เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสูตรเคมีของสารประกอบอินทรีย์ที่เรียนกันไปในครั้งนี้ โดยเราจะเห็นได้ว่าโครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์เนี่ยสามารถแสดงได้ด้วยสูตรโครงสร้างแบบต่างๆ เช่น สูตรโครงสร้างแบบลูอิส สูตรโครงสร้างแบบย่อ หรือสูตรโครงสร้างแบบเส้นพันธะครับ โดยแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีประโยชน์และข้อจำกัดในการใช้งานแตกต่างกัน ดังนั้นนักเรียนสามารถเลือกใช้ตามความถนัดของตัวเองได้เลย แต่อย่างไรก็ตามถ้านักเรียนเห็นสูตรโครงสร้างในแบบที่ตัวเองไม่ถนัดก็ต้องมีความเข้าใจเช่นกันนะ ดังนั้นนักเรียนสามารถทบทวนสูตรโครงสร้างในแบบต่างๆ จากการดูคลิปย้อนหลังได้ครับ สำหรับครั้งนี้พอเท่านี้ก่อน ครั้งหน้าเป็นเรื่องอะไรกลับมาพบกันครับ